ไก่สดไม่น้อยกว่าเป็นร้อยร้อยกิโลกรัมเลยโอ้นะคะอ่ะก็ติดตามดำเนินคดีกันต่อไปนะคะเพราะว่าคือนายจ้างคนนี้เขาก็เอาไปแจ้งความเรียบร้อยแล้วค่ะ
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวพักแป๊บเดียวช่วงหน้าเพื่อนบ้านนี่ขนาดสยองเลยนะประมาณตีสี่กว่าได้ยินเสียงกึก กึกกึกอยู่ที่กำแพงผนังบ้านเนี่ย นี่เลย ผู้ชายคนนี้กำลังเอาหัวโขกกับผนังบ้านของตัวเองแล้วเลือดนองพื้นเลยเดี๋ยวมาตามเรื่องนี้ฮะ
Performa Synthetic Eco Car ออกแบบเพื่อ Eco Car โดยเฉพาะ ด้วยมาตรฐานระดับโลก เอ พี ไอ เอส พี ให้ Eco Car ของคุณ แรง ประหยัด เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม Performa Synthetic Eco Car จาก พี ที ที Lubricants
พี่ครับส้มตำครับอร่อยๆเลยครับพี่
จะเชื่อว่าความพยายามไม่ได้อยู่ที่ไหน อยู่ที่ตัวเรานั่นแหละ เต็มที่อยากถอย ตั้งใจเต็มที่กับทุกวันโสมอินซัมใหม่โสมอินซัมบิ๊กสิบบาทเท่านั้น
เสาร์อาทิตย์เป็นไงบ้างครับ
ก็ดีครับ ผมไปขับรถเที่ยว แล้วก็กินลมชมวิว
ชิลดีนะครับ
ใหม่ Next Gen Ford Everest Wildtrak จองผ่านเว็บไซต์ Ford และโชว์รูมได้แล้ววันนี้
จับคู่ความอร่อยฟิน feel ไหนก็ได้ฟัน ฟันโอ
บางครั้งอาจไม่มีใครเชื่อว่าเราทำได้ เราก็ยิ้มสู้ต่อ วันหนึ่งก็ทำได้เอง
มีทีพอตชงอะไรก็อร่อย ข้นหวานเต็มรส คู่กับข้นจืด หอมมัน ชงเป๊ะทุกแก้วท้าให้ลอง
นางแบบพร้อมค่ะ คันคันคัน ถ้าไม่ได้สิ่งที่ใช่ ดราม่ามาชัวร์เลือกใช้เคลียร์ สี่สิบแปด ชั่วโมง Itch Free เหนือกว่าเดิมด้วยสามพลังสะอาดสยบความคัน ให้ผมสวยมั่นใจ เคลียร์ทุกดราม่าปัญหาความคัน
สบายสบายก็นี่มื้อเที่ยงจัดให้เต็มที่กับ เค เอฟ ซี The Box Club เริ่มต้นเพียงชุดละ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท
ทั้งวันลูกกลับมาบ้าน พร้อมสิ่งสกปรกและเชื้อแบคทีเรียที่อยู่รอบตัว แม่เลือกใช้สบู่เดตตอลช่วยลดการสะสมของแบคทีเรีย เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ สะอาดสุขภาพดี ปกป้องทุกสิ่งที่รักด้วยเดตตอล
เจาะลึกทุกประเด็นร้อนในสังคม
เห็นในสิ่งที่มากกว่าข่าว
พบกับพวกเราทั้งสามคนในทุบโต๊ะข่าว Exclusive ทางอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ ตั้งแต่ สิบเอ็ด เมษายนนี้เป็นต้นไป
อมรินทร์ทีวี
น้ำไหมจ๊ะ
ขอบใจจ้ะ
ทนไม่ไหวแล้วซื้อแอร์ใหม่เหอะ
ไหวเหรอ
ไหวสิ
ผ่อนได้ไหม
ผ่อนได้
ที่ไหน
โฮมโปร
ซื้อแอร์กับโฮมโปรไม่ต้องทนจ่ายหนักเย็นก่อนผ่อนทีหลังถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ที่โฮมโปร
ช่วยด้วย
นี่เลยเม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่รสมะขามป้อม อย่าลืมล่ะเม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่
We love Apache
มีครีม
ต้องมีแยม
ดิวเบอรี่คุกกี้สอดไส้ครีมและแยมอืมอร่อยดิวเบอรี่คุกกี้
ฉันชอบทำกิจกรรมกลางแจ้งแต่แดดก็ทำให้ผมเสียและแตกปลาย
ถ้าอยากมีผมไม่แห้งเสียแบบนี้ใช้ซันซิลครีมนวดเซรั่มหลังสระพร้อมโปรตีนเคราตินผมเสียน้อยลงถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ช่วยปกป้องผมแตกปลาย
แต่ถ้าผมเสียหนักหมักทรีทเมนต์มาสใหม่
ใหม่ไดกินแม็กซ์อินเวอร์เตอร์ ไม่ต้องกลัวจิ้งจกไม่กวนใจทนมากทนเย็นเร็วเต็ม max ไดกิน สงกรานต์ฟันเวอร์แบบโลตัสทำอะไรอ่ะ
ซีฟู้ดสดสด ใส่สุด
มาฟันเวอร์พร้อมผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ทุกชิ้น สาม เดือนถึง สิบเก้า เมษายนนี้ที่โลตัส
ใหม่ไดกินแม็กซ์อินเวอร์เตอร์เย็นไวภายในหนึ่งนาที เย็นไวมาก
เย็นเร็วเต็ม max
ไดกิน
ทำคอนเทนต์แป๊บ
หวานพลิ้วจนเก็บอาการไม่อยู่ใหม่ปาร์ตี้กลิ่นนมปั่นหอมกลิ่นนมปั่นหวานคาราเมล และใหม่ปาร์ตี้กลิ่นโตเกียวเนยกรอบหวานแท้ปาร์ตี้
ใหม่ครีโมช็อกโกครัช อร่อยหลายชั้น กับแท่งช็อกโกแลตบาร์ crispy bowl วานิลาและดาร์กช็อกโกแลตครีโมช็อกโกครัชอัพฟิลฟินทุกชั้น
สนับสนุนโดยเย็นฉ่ำประหยัดไฟต้องแอร์ แอล จี ปุ๋ยตรามงกุฎสูตร สี่สิบ ศูนย์ ศูนย์ เขียวนานโตไวใบตั้งเครื่องดื่มโสมโอทีดีเพราะมีซิงค์แอลคานิทีนและโสมสกัด กรดไหลย้อนต้องวันเกิดวันเกิดยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกและอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนชนิดน้ำอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดสมุทรปราการคุณผู้ชมครับแถวบางพลีเนี่ยเขาบอกว่าคือสยองเลยเนื่องจากว่าเพื่อนบ้านตีสี่เตรียมตัวตื่นไปทำงานไปธุระตอนเช้าเนี่ยปรากฏว่าได้ยินเสียงเหมือนมีใครทุบอะไรอยู่ข้างบ้านแล้วปรากฏว่าลงมาเนี่ยเห็นบ้านเขาปิดเลยปีนดูแล้วถ่ายมือถือลองเห็นภาพนี้คือเขาบอกช็อกเลยนะกับสิ่งที่เห็น
คือพอเขามาขอก็ตัดสินใจอยู่ด้วยแหละแต่ก็มารู้ทีหลังว่าเขาติดยาเสพติดในตัวของไพศาลสามีเนี่ยแหละค่ะ
เรื่องของยาเสพติดอีกแล้วพามาดูเหตุการณ์นี้เรื่องยาเสพติดอีกเหมือนกันคุณผู้ชมครับแล้วทำให้คนเป็นแม่ตัดสินใจผูกคอตายเลยนะ คือลูกติดยาแล้วลูกก็เอาไม้เอาเหล็กมาตีหัวแม่จนแม่หัวแตกแล้วแม่เนี่ยน้อยเนื้อต่ำใจเพราะต้องเป็นคนโทรแจ้งเจ้าหน้าที่มาจับตัวลูกไปผ่านไปได้วันสองวันคุณผู้ชมครับแม่คนเนี้ยหัวอกของคนเป็นแม่มันแหลกสลายแกผูกคอตายอยู่ในห้อง จากความน้อยเนื้อต่ำใจในโชคชะตาเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะในพื้นที่จังหวัดชลบุรี ตอนที่เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเนี่ยนะแล้วคือมีเจ้าแมวดำของทางด้านคุณนิตยาจันทระ นอนเฝ้าศพเนี่ยแล้วก็ร้องแง้วแง้วอยู่แบบนี้ตอนที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยมาเก็บร่างของคุณนิตยาลงจากห้องเพราะเธอผูกคอตาย แล้วถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นคุณผู้ชมครับเราได้คุยกับคุณยุพาซึ่งเป็นเพื่อนบ้านด้วยคุณยุพาบอกเลยนะบอกว่าโอ้ยนิตยาเนี่ยโดนลูกชายทุบตีเป็นประจำตัวเองก็เป็นห่วงวันล่าสุดที่เห็นคือวันพุธที่ผ่านมาเห็นนิตยาเนี่ยหัวแตกวิ่งหนีตายมาแล้วก็มาขอให้ฉันนะช่วยด้วยช่วยด้วยเพราะโดนลูกทำร้ายสุดท้ายไม่คิดเลยว่าหลังจากที่ลูกถูกจับไปแล้วแล้วนิตยาเนี่ยซึ่งก่อนหน้านี้ก็เคยเป็นระดับหัวหน้างานนะทำงานอยู่ที่โรงงานแต่ต้องมาผูกคอตายจบชีวิตตัวเองแบบนี้ลองไปฟังเสียงของเพื่อนที่เขาเห็นณวินาทีที่นิตยาโดนลูกเอาไม้ไล่ตีจนหัวแตกดูฮะก่อนที่เธอจะผูกคอตาย
เลือดอะเลือดอาบหน้าแกหัวแตก
ลูกทำลายเลือดอาบหน้า
ค่ะเพราะว่าแกก็ได้ยินแบบแกแบบว่า ช่วยหนูด้วยแบบเนี้ย พี่ก็เลยวิ่งออกไปหน้าระเบียงพอดีแล้วห้องพี่มันอยู่ติดถนนไง พี่ก็เลยโบกมือแกแกไป วิ่งไปหรือเปล่าอย่างนี้
แกวิ่งหนีออกมาจากซอย
ใช่ แล้วทีนี้มีพี่ผู้ชายคนหนึ่งเขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยหยุด
ขอแสดงความเสียใจด้วยนะฮะกับครอบครัวของคุณนิตยาแล้วบ้านหลังนี้ก็อยู่กันแค่สองคนสองแม่ลูกลูกถูกตำรวจจับแล้วแม่ก็ตัดสินใจจบชีวิตตัวเอง เดี๋ยวพักติดตามข่าวในพระราชสำนักนะครับคุณผู้ชมครับแล้วช่วงหน้ามันมีเหตุสะเทือนขวัญเกิดขึ้นและเป็นเหตุอุกอาจมากเกิดขึ้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีปรากฏว่ามีคนร้ายแบก เอ็ม สิบหก ไปแล้วกราดกระสุนสาดเข้าใส่บ้านของอดีตผู้ใหญ่บ้าน จนกระทั่งคนในบ้านเสียชีวิตสี่ศพเดี๋ยวมาตามเรื่องนี้กันครับว่าปมสังหารมันเกิดจากอะไรกันแน่